ไม่ใช่ผู้เล่นแล้วแม่งระดับพระเจ้าแล้วมึงดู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  ดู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 บอลแม่งหายดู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 ไอ้ห่ามันโกโกเลย เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมแค่เข้ามาเล่นเฉยๆไหนลอง นี่ชื่อมัน เคนี่ไอตัวนี้ อย่างเลื้อนโอ้โหกูเห็นมึงยืนอยู่นิ่งๆมึงเข้าโกเลยเว้ย โอ้ขี้โกงไงมึงเห็นไหม ปกติ ไอ้ห่า สาธุเกมหน้ากูอย่าเจอมึงเลยใครจะไปลงเล่นกับมันวะ มึงนี่แม่งผู้เล่นพรสวรรค์วะ ได้ยินกูไหม มึงเป็นผู้เล่นพรสวรรค์ต่อให้แม่งอยู่ฝั่งนั้นให้หมดอะไอ้คนเดียวแม่งเก็บหมดอะบอกเลย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเป็นโจเลยมึงดูเดี๋ยวมึงดูไหมมึงดูไหมเดี๋ยว อันนี้กระโดดดำมาดำ อึ๊บดำมาดำซ้ายขวา โอ้โห โปรจริงๆครับไม่ใช่ pro player นะ โปรเกมนี่เวนเนย ดูมันดูมัน โอ้พลังเทพเจ้าโอ้ดูมัน ดูมันทำดูมันทำ ขอบอลเพื่อน ไม่เอาอย่างนี้ดิเพื่อน ดูนะจะแย่งคาตีนเปล่า เขาโกเลยเว้ย ใครจะไปเล่นกับมึง โอ้ดูมันดิ ใครจะไปเล่นกับมึง อย่าเลี้ยงหลบเยอะนั่นนะกูว่าแล้วดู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 อยู่นี่โอ้ โห สู้เลยมึง กูรายงานแบบ รายงานนะผมรายงานนะ มา ไปเอามา เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวมึงเหรอ มึงยังจะยิงอีกเหรอ โอ้ คืออะไรวะ อย่านะเว้ยเอ้ยเอา บอลหายไปไหนอ่ะโอ้โหรู้เลย กูว่าแล้ว ไอ้โปเหลือนนี่แหม่กูไม่ต้องเล่นไอ้ห่าแม่งไอ้เวนเอ้ยเอามันเพื่อนเอามัน ฮึบสไลด์ผิด ฮึบ แย่งบอล จังหวะนี้ครับราชายิง โก กูก็เล่นได้นี่หว่าเต้นไป โคตรเกรียนเลย